สวัสดีครับ ผมเดียวจากฟิล์ม Camera Addict นะครับแบบแรกเลยนะ ผมขอบคุณก่อนเลยนะครับ ใครที่เอ่อกดเขาเรียกว่าอะไร กดสติ๊กเกอร์ให้ผมที่ผมโพสต์เรื่องของการโดนปิดกั้นนะไงขอบคุณก่อนเลยนะครับผม <laughs> จะอาจจะมีคนบางคนรำคาญและ unfollow ไปก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าวันนี้มีเจ้ากล้องอะไรอัปเดตกันมาตัวแรกเลยนะครับ นี่ก็คือตัว Yashica นะครับผมนี่ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าโคตรโหดนะครับ ที เอ เอฟ ดี เป็นเลนส์ Carl Zeiss นะเป็นเลนส์ตัวเดียวกับคู่แข่งของ Leica นะเว้ยแล้วแบบเป็นเลนส์ตัวเดียวกับพวกแบบ ที สี่ ที ห้า ที่ตัวเป็นหมื่นนะครับผมตัวนี้นะครับมาด้วยเนี่ยเห็นไหม T นะครับ coating ตัว T ของ T star ของของของ Zeiss เขาเลยนะแต่นี่เป็นแค่รอยนิ้วมือนะครับเช็ดออกตัวนี้สภาพโคตรสวยดูดิครับสภาพดูผิวดิผิวแบบสวยมากๆผมไม่เคยเจอแบบรุ่นนี้สวยขนาดนี้มาก่อนเลยคือสวยกริบจริงๆนะฮะผมแล้วก็นะครับผมเนี่ย Carl Zeiss นะครับสามห้า เอฟ สามจุดห้า นะครับผมนี่ข้างหน้าปรับ ไอ เอส โอ ได้ตัวนี้นะครับสวยมากๆนะฮะตัวต่อไปตัวต่อไปเลยนะครับผมโอเคนะฮะ นะครับตัวไปนะนี่ตัวต่อไปเป็นมาอีกแล้วนะครับผม Minolta พี เอส นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเนี่ยนะครับสวยมากๆตัวอีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีรอยแค่นี้นะเนี่ยรอยนิดเดียวตรงนี้นอกนั้นนะสวยสวยกริบเลนส์เลนใสนะครับแฟลชเฟิร์ทำงานนะครับผมเนี่ย เห็นไหมครับติดทำงานติดหมดเลยนะครับผมตัวนี้นะเต็มระบบทุกตัวนะครับตัวที่ผมเอามาลงทุกตัวเต็มระบบหมดนะครับผมตัวนี้เต็มระบบนะนะครับผม นะฮะแล้วก็ตัวไปนะครับผมนี่อีกแล้วนะครับผมตัวนี้ นะครับผม Konica ซี สามห้า อี เอฟ นะครับเต็มระบบนะครับ ดูความใสของเลนส์นะครับผมดูสภาพตอนนี้นะครับสภาพคือสวยกริบนะฮะผมเนี่ยหายากมากๆนะครับตัวนี้ล้างถงล้างถาดนี่แบบไม่มีไม่มีแบบเนี่ยสวยหมดเลยนะครับไม่มีแบบ พังเน่าเลยตัวนี้ถือว่าสภาพเก้าเต็มสิบนะฮะทุกตัวที่ผมเอาไว้ดูตะกี้นี้ก็คือแบบตัวไอตัว Yashica ที่ตัวแรกได้ถูกสิบเต็มสิบ Minolta ก็เก้าเต็มสิบนะครับตัวนี้ก็เก้าเต็มสิบนะผมจะคัดแต่สวยๆมาลงขายนะครับผมเนี่ยดูครับสภาพเนี่ยรอยเลยแทบไม่มีเลยครับสวยมากๆเลยนะฮะนะครับผมอ่ะตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวไปมาคราวนี้มามาถึงอ่าแป๊บนึงนะฮะหยิบออกมาก่อนนะฮะ นี่นะครับให้ดูตัวนี้ก่อนแล้วกันอ่ะหยิบตัวนี้ได้นะครับตัวนี้ก็คือนะครับ Nikon นะครับ Light Touch Zoom หนึ่งสองศูนย์ อี ดี เอ เอฟ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นกล้องที่ Nikon ยุคหลังๆก่อนจะเป็นดิจิตอลแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องคุณภาพภาพต่างๆไม่พูดถึงเลยครับเนี่ย มี macro ด้วยนะครับแล้วก็สามสิบแปดซูมได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะเป็นกล้องหนึ่งที่สภาพเนี่ยโคตรดีแล้วก็ตัวเล็กๆน่ารักเนี่ยแต่ฝ้าฝ่ามือเองนะครับเนี่ย นะครับทำงานเต็มระบบหมดเลยนะเดี๋ยวสภาพดีครับนี่กริบมากๆเลยฮะใช้งานง่ายภาพคมนะฮะถ่ายพาโนรามาได้ด้วยนะครับตัวนี้นะฮะนี่พาโนรามาได้ด้วยนะฮะนะครับคือเหมาะมากในการใช้งานนะครับทับเต็มระบบนะครับผมแฟลชเฟิร์ติดนะ นะครับผม นะครับผมนะ นี่ใช้งานง่ายๆเลยนะครับมีเข้ามานะครับผมโอเคไปตัวไปเลยนะฮะ นะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับมิวนะครับผมนี่มิวนะฮะ มีเคสด้วยนะครับ แล้วก็มาด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นตัว สวยกิ๊บเลยนะดูดิครับเป็นมิวนะฮะ มิวซูมหนึ่งสี่ศูนย์ วี เอฟ นะครับผมนะฮะก็ทำงานเต็มระบบนะ นี่นะครับผมนี่นะนะครับระบบเลยนะนะครับนะครับผม นะครับแฟลชเฟิร์ติดทุกอย่างนะครับเต็มระบบสวยๆเลยนะครับผม นะครับตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องคุณภาพของภาพนะฮะมิวหนึ่งเนี่ยยังไงคุณภาพดีและเป็นตัว วี เอฟ ด้วยนะฮะเป็นตัวพิเศษนะครับผมค่อนข้างสวยเนี่ยไหมเป็น all weather นะครับถ้าดูสภาพนะครับมีตรงนี้เป็นรอย นิดเดียวนะครับนิดเดียวเองนะซึ่งแทบดูดิความกริปของเขานะมาผมของครบๆเลยเคสเคอร์ทุกอย่างมีครบนะครับผมนี่นะครับผมนะครับเคสแท้ด้วยนะฮะนี่ นะครับผมถือว่าแบบหายากเลยนะฮะสภาพสวยขนาดนี้มีเคสขนาดนี้นะครับผม นี่นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับผม นะครับตัวไปเลยนะฮะนี่นะครับผม Autoboy สามนะครับผมเลนส์สาม สามสิบแปดมิลนะ เอฟ สองจุดแปด นะครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมีหลายคนนะครับเขาเนี่ย เอาไป test กับไปทดสอบกับ Contax ที ทู ซึ่งภาพเนี่ยที่ได้แทบไม่ต่างกันเลยนะครับผมความคมมิตรงมิติลายหลังเนี่ย เลนดูดิครับเนี่ยสวยๆเลยนะครับเนี่ยนะครับโอเคเนาะนะครับเนี่ยทำงานในระบบหมดทุกตัวสวยๆเลยนะดูดิครับรอยเลยนิดเดียวนะครับน้อยมากๆนะฮะแล้วก็สวยๆแต่ภาพ body body เนี่ยคือสวยเลยนะครับผมนะฮะโอเคนะครับนี่ Autoboy สามนะครับผมนะมี ตัวแรกนะครับ นะโอเคมาตัวต่อไปนะฮะตัวต่อไปนี่เลยครับเป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ คนเขาตามหากันมากๆเลยนะครับก็คือเจ้าตัว Nikon เอ เอฟ นะครับเป็น แอล สามสิบห้า ไอ ดี ตัวแรกเลยนะครับผมนี่ทำงานเต็มระบบนะนะครับแฟลชเฟิร์ติดนะครับแล้วเนี่ยภายนอกภายนอกเนี่ยถือว่าสวยตรงนี้เป็นเป็นรอยนิดหน่อยนะครับซึ่งธรรมชาติครับกล้องเดี๋ยวนี้แบบ แต่ด้วยความหล่อของเขานะครับโคตรหล่อรุ่นนี้นะครับผมผมเห็นแบบเป็น Nikon แอล สามสิบห้า ไอ ดี ที่หล่อที่สุดนะครับจะมีสามตัวเลนเนี่ยเลนเนี่ยงัดกับพวก Carl Zeiss ได้เลยตัวนี้นะครับผมหล่อมากๆนะครับวินเทจสุดๆเลยนะครับโอเคนะครับไปดูตัวไปเนี่ยดูครับเลนเลนใส่กริปเลยโคตรใหม่นะครับผม นะฮะ ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปนี่อีกตัวหนึ่งนะครับนี่เป็นตัว Agfa นะครับ Agfa นะฮะเลนส์ยี่สิบแปดมิลนะครับใครต้องการคอมแพคตัวเล็กๆน่ารักนะครับแบบยกถ่ายยกถ่ายนะครับมาด้วยเลนส์ระยะยี่สิบแปดมิลนะครับเนี่ยนะฮะยี่สิบแปดมิล auto focus ด้วยนะครับเนี่ยตัวโฟกัสเขาอยู่ด้านบนนะไม่ใช่ไม่ใช่พวกกล้องโฟกัสฟรีนะยี่ห้อ Agfa ยี่ห้อเดียวกับพวกฟิล์ม Agfa Vista พวกนี้นะครับนะฮะผลิตที่นี่นะครับเห็นไหม เอ่อเยอรมันนะครับผมนี่ เลเวอร์คูเซนนะครับเยอรมันนะครับตัวนี้ก็ราคาเบาๆนะฮะเนี่ย Agfa ของเยอรมันนะครับมีพร้อมเคสเรียบร้อยเลยนะครับผมโอเคนะครับไปดูตัวต่อไปเลยนะฮะ ตัวไปนี่อีกตัวหนึ่งครับที่ มีคนตามหากันเยอะโอ้โทษทีขาไปโดนขาตั้งกล้องนะฮะมีคนตามหากันเยอะมากๆอีกตัวหนึ่งก็คือ Yashica สามสิบห้า เอ็ม เอฟ นะเลนส์สามสิบแปดมิล เอฟ สองจุดแปด เป็นตัวนี้เป็นกล้องแบบกะระยะนะครับทำงานเต็มระบบนะนะครับสภาพสภาพก็ถือว่าประมาณแปดนะครับมีรอยนิดๆหน่อยๆแต่สุดท้ายคือสวยนะครับเลนส์เลนใสกริปนะฮะพวกนี้นะครับใช้งานเต็มระบบเต็มระบบหมดเลยนะครับแฟลชเฟิร์ติดโฟกัสต้องชัตเตอร์เปิดนะครับนะครับนะครับผม นะครับผมทำงานได้ดีมากๆนะครับผมตัวนี้นะครับผมน่าใช้มากๆตัวหนึ่งเลนส์คมมากๆ Yashica ตัวนี้เขาเหมือนเป็นคู่แข่งกับพวกแบบ ซี สามห้า อี เอฟ ที่ที่ผมให้ดูตัวพวกนั้นนะครับนะฮะแต่ตัวนี้จะหายากกว่าแล้วเลนส์ Yashica เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความคมอยู่แล้วนะไม่ต้องพูดถึงแล้วความคมนี่แบบ อันดับต้นๆเลยนะครับผมนะฮะอ่ะโอเค นะครับให้ดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปเป็นนี่ครับผม Canon Autoboy สอง ว้าวเป็นตัวหนึ่งที่คนตามหากันเยอะมากๆนะฮะ แล้วก็ภาพคมนะครับ Autoboy สองนี่ไม่ต้องพูดถึงความคมมีตรงมิติภาพละลายหลังสวยๆใช้งานง่ายยกขึ้นกดถ่ายกดถ่ายนะครับแล้วก็ เนี่ยมี พี โฟกัสโฟกัสใช้งานได้ปกตินะครับผมเนี่ยนะฮะ มีรอยนิดหน่อยนะครับตัวนี้ก็ประมาณแปดเต็มสิบนะครับผมสภาพนะครับแต่โดยรวมแล้วถือว่าสวยเลนเลินใสทุกอย่างนะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างแฟลชเฟิร์ติดหมดนะครับทุกตัวผมเต็มระบบหมดนะครับผมโอเคนะฮะ ตัวต่อไปตัวต่อไปนะครับผมมาอีกแล้วนะครับผม Autoboy สามอีกตัวหนึ่งนะครับผมนี่ตัวนี้แต่ตัวนี้มีข้างหน้ามีรอยแต่แต่ทุกอย่างเต็มระบบนะเลนส์เลนใสหมดนะครับผมมีแค่รอยด้านหน้านิดหน่อยเห็นไหมรอยด้านหน้าเฉยๆนะครับนะ Autoboy สามก็ต้องพูดถึงคุณภาพนะครับอีกตัวหนึ่งนี่คือตัวที่สองนะครับผม นะครับใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้เลยดีกว่าตอนแรกอะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ชอบ เอส แอล อาร์ นะแต่พอเห็นตัวนี้แล้วมันน่ารักมากเป็นกล้อง เอส แอล อาร์ ที่ตัวเล็กมากๆตอนแรกผมนึกว่าดิจิตอลรุ่นใหม่ๆเว้ยจริงๆไม่ใช่เว้ยมันคือ เอส แอล อาร์ นะครับผมเนี่ยตัวเล็กๆเลยนะครับเนี่ยมันคือ Minolta Swiss สองนะครับเนี่ย Swiss สองนะครับแล้วเลนส์เนี่ยเป็นเลนส์ซูมนะครับระยะยี่สิบแปดมิลเว้ย ซูมได้แปดสิบ เอฟ สามจุดห้า ด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยสามารถถ่ายละลายหลังแล้วพวกเนี้ยเลนส์แม่งโคตรดีอยู่แล้วนะครับผมนะฮะเนี่ยเลนส์ตัวเป็นกล้อง เอส แอล อาร์ ที่ตัวเล็กมากเลยนี่มือผมเนี่ยเท่ามือผมเองเนี่ยขนาดเท่ามือผมแล้วผมเป็นคนผู้ชายไม่ได้มือใหญ่อะนะครับเนี่ยเนี่ยดูเลนส์เลนส์ใสกริบเห็นไหมครับเนี่ยนะฮะสภาพ สิบเต็มสิบตัวนี้สภาพสวยมากๆเลยนะครับผม Minolta Swiss สองคือเอาไปถ่ายแบบ portrait ถ่ายรีวิวถ่าย street ได้เลยเลนส์ยี่สิบแปดนะครับตัวนี้แบบโฟกัสไวแล้วก็แบบ แบบตัวเล็กน่ารักเป็น เอส แอล อาร์ แบบ auto focus ที่แบบเก๋เวอร์นะครับแบบครบทุกตัว Swiss สองเนี่ยนะครับเขากำลังเล่นกันแล้วสีดำด้วยนะ หล่อๆเลยตัวนี้นะครับผมโอเคไปดูตัวต่อไปกัน นะครับ นะครับตัวนี้อีกตัวนึงครับนี่ตัวนี้เป็น เหมือน Auto Boy สอง เหมือนกันฮะแต่เป็น Auto Boy สอง ที่ของครบนะฮะผม นะครับผมมีเคสมีอะไรมาเรียบร้อยเลยนะครับเต็มระบบเหมือนกันเลยนะครับผมนี่ และสภาพข้างนอกตัวนี้ก็ค่อนข้างใหม่มากๆเต็มสิบเต็มสิบอ่ะพูดตรงๆตรงนี้สิบเต็มสิบนะครับผมสามสิบแปด เอฟ สองจุดแปด นะครับสิบเต็มสิบนะครับสภาพดีมากๆสวยกริบเลยนะฮะ Auto Boy สองเนี่ยมีสองตัว Auto Boy สามมีสามตัวนะครับผมที่เข้ามารอบนี้นะฮะ เพจผมก็จะเลือกแต่ตัวที่แบบ เฟี้ยวๆมานะครับตัวที่แบบผมอยากใช้เอาง่ายๆตัวไหนที่ผมชอบผมจะเอามานะครับผมประมาณนั้นนะฮะผมจะไม่ได้เลือกแบบ แบบมาทุกรูปแบบผมจะชอบแบบที่แบบลูกค้าไหนได้ไปแล้วชอบนะครับผมจะคิดประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็อีกตัวนึงนะครับ ตัวนี้เลยบอกเลยว่าหายากไม่แพ้กันเลยนะครับคือ Konica สี่ สาม ห้า เอ เอฟ สอง เว้ยตัวเนี้ย คือผมอะเคยไปลองถ่าย test มาลูกค้าเขาเอาซื้อไปใช่ป่ะแล้วเขาแบบใช้แบบใส่ฟิล์มไม่ถูกต้องเขาเอาเอามาให้ผม test แล้วผมไป test ถ่ายว่าอุ้ยผมรู้สึกแบบไม่อยากขายอะตอนนั้นที่ผมได้มาคือภาพแม่งดีมากแล้วเลนส์เป็นพวกนี้เป็นเลนส์กระจกนะครับพวกเนี้ยเลนส์ไปด้วยระยะสามสิบแปด สองจุดแปดนะครับเลนส์เลนส์ใสหมดตัวนี้นะครับคือภาพเก้าเต็มสิบเนี่ยดูสภาพดิครับเนี่ยสภาพยังกิ๊บกิ๊บอยู่เลยดูดิครับเนี่ยทุกตัวที่ผมคัดมาวันนี้คือสภาพที่แบบเก้าเต็มสิบทุกตัวนะครับผมแปะมีแปดมาตัวสองตัวเท่านั้นเองนะเพราะนั้นก็เก้า เก้าเต็มสิบ สิบเต็มสิบอะไรเงี้ยสวยๆทั้งหมดนะครับเนี่ยทำงานตุบทนะครับผมเนี่ยดูครับ เลนส์เลนใสกริบเลยนะครับผมเนาะโอเคเนาะแฟลชเฟอร์ติดนะครับผม test มาหมดแล้วนะครับผมนี่นะฮะโอเคแล้วก็ อีกตัวหนึ่งครับตัวสุดท้ายนะฮะผมก็คือนะครับโอลิมปัสนะครับผม ซี เอ เอฟ นะครับผมนี่เป็นคือ auto focus นะครับผม Quad Date ซี เอ เอฟ นะตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่รุ่นคลาสสิกคล้ายๆตัวตะกี้เลยเป็นคู่แข่งกันมาเลยโอลิมปัสแต่โอลิมปัสเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับ เลนเนี่ยมาด้วยซุยโกะนะครับสามสิบแปด เอฟ สองจุดแปด ภาพเพิ่มไม่ต้องพูดถึงครับพวกนี้ภาพดีเป็น auto focus ด้วยนะครับแฟลชติดทุกอย่างทำงานเต็มระบบหมดนะครับผมนี่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกล้องคลาสสิกที่หล่อๆมีฟิลเตอร์เนี่ยตัวนี้มีฟิลเตอร์ให้ได้ด้วยนะฟิลเตอร์ถอดฟิลเตอร์ได้ นะครับผมนี่ตัวนี้เข้ามาเห็นไหมนะครับเลนส์เลนใส่คลิปนะฮะโอเคถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เพจ Film Camera Addict นะครับ โอเคเนาะนะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะผมก็ยินดีบริการทุกคนนะครับผมกล้องทุกตัวมีประกันให้สิบห้าวันนะครับส่วนราคาก็ inbox มาถามกันได้เลยนะครับผมโอเคยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับ